สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ มื้อนี้พามากินไส้ย่างค่ะทุกคนคะ ไส้อ่อนย่างค่ะ สุกแล้วค่ะทุกคน เบิ่งให้ดี สุกแล้วค่ะ พร้อมกินได้เลย หล่นก็มีบัดนี้ เอา เอ้ย ทุกคน ว้าว ทุกคนคะ โอ้ ร่วงบ่แล้วล่ะ หอมค่ะทุกคนคะ กำลังเป็นตาแซ่บเลย นี่แจ่วนะคะทุกคนคะ อุ้ย ฮ้อนทุกคนคะ ต้องใส่ถ้วยก่อน ดีต้องใส่ถ้วยก่อน ฮ้อนค่ะทุกคน ข้าวเหนียวมานำ อื้อหือ เรื่องกระยอนทุกคนค่ะ กำลังเป็นตาแซ่บเลยทุกคน จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วค่ะทุกคนค่ะ เฮ้ย ฮ้อน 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 ข้าวเหนียว เนื้อ แบบฮ้อนเลยอ่ะ เอ๋ กระเด็นกระดอนใส่แล้วล่ะค่ะ ไฟแฮงค่ะทุกคนค่ะ ปิดไฟ กระเด็นกระดอนไปได้ดี คน เบิ่งใกล้ๆ เป็นน้ำจิ้มแจ่ว นะคะ แบบแซ่บอะ ฮ้อนอะทุกคน นี่ข้าวเหนียว ไส้ย่างสุกแล้วทุกคนค่ะ มันก็ ข้าวเหนียวเนาะ ฮ้อน ฮ้อน มันอยู่เตาเนาะ ก็ฮ้อนๆ เนาะ แบบย่างใหม่ๆ อะทุกคน เวลาเฮามากินมันก็หอมเนาะทุกคนค่ะ เอ้ย เตากำลังย่างแล้ว อาจจะบ่เห็นกันเนาะค่ะทุกคนค่ะ มันสิได้ดีกันแล้วกันเนาะ อื้อหือ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บอะทุกคน แซ่บๆ มันสิไหม้ หยุดไว้ก่อน <laughs> กินก่อน มันไหม้ทุกคน มันพอดีแล้ว ถ้าเปิดไฟอีกไหม้นะ ค่ะ ทุกคนคะ คลิปนี้พามาย่างไส้หมูค่ะ พามาย่างไส้หมูนี่ เลดี้ปิดไฟไว้แล้ว แซ่บอะ มันๆ เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เลดี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ พุ้นน่ะ ฝูงบินต่ำเราก็ยังมาเด้อค่ะ ฮ้อนๆ ย่างอยู่เตาก็ยังมาอยู่เนาะ ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้เลดี้ก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนคะ แล้วก็ฝากช่องน้อยๆ เด้อค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนคะ เลดี้ฝากช่องน้อยๆ เด้อค่ะทุกคนคะ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งนะ อุ๊ย อิ่ม ฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะทุกคนคะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ของเลดี้ ให้เลดี้มีกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไป ก็คิดว่าสงสารกันแล้วกันนะคะทุกคนคะ ค่ะ ทุกคนคะ สำหรับมื้อนี้เลดี้ก็สิขอจบคลิปกินย่างไส้หมูไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เลดี้สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย